สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งของการต่อสู้กันระหว่าง 2 ราชาไดโนเสาร์นะครับตัวหนึ่งเนี่ยได้ฉายาว่าเป็น T-Rex แห่งโซนาเรียนะครับได้ชื่อว่าเป็นตัวละครที่มีแรงกัดรุนแรงเป็นอันดับต้นๆของเกมเลย ได้ชื่อว่าเจ้า Ghartokus นะครับส่วนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเป็น creature สายพันธุ์ใหม่นะครับที่มาแรงเอามากๆ และในปัจจุบันนี้นะครับได้รับความนิยมและก็กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากเลยนะครับโดยได้รับฉายาเป็นสไปโนซอรัสแห่งโซนาเรีย ซึ่ง2สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับแน่นอนว่าเป็นคู่กัดกันอยู่แล้วก็คือเจ้า Morthorax ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะเอา 2 ราชาไดโนเสาร์2สายพันธุ์นี้เนี่ยนะครับมาต่อสู้กันแบบตรงๆนะครับโดยที่จะไม่ใช้ความสามารถไม่ใช้ skill ใดๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าระหว่าง 2 ราชา 2 ตัวนี้เนี่ยนะครับใครจะเป็นผู้แข็งแกร่งใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับต้องบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยนะครับได้รับไอเดียมาจากหนังที่มีชื่อว่า Jurassic Park ภาค3นะครับเพื่อนๆก็เป็นภาคที่จะมี T-Rex เนี่ยนะครับต่อสู้กับแบบสไปโนอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็เลยนึกขึ้นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในโซนาเรียของเรามันก็มีทั้ง T-Rex แล้วก็มีทั้งสไปโนแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าในโซนาเรียนี้เนี่ยนะครับใครจะเป็นผู้ชนะไปนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนด้วยนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยแล้วก็ฝากร้านไว้สักนิดหนึ่งสำหรับใครที่สนใจ creature หรือว่าจะเป็นเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมนะครับก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นะครับทางเราเนี่ยมี creature มากกว่า 200 สายพันธุ์นะครับแล้วก็ยังมีเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมรวมไปถึงโทเค็นต่างๆที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกกับเพื่อนๆสามารถเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากสั่งซื้ออยากสนับสนุนช่องของเราเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็สามารถแชทเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าหากสนใจตัวไหนก็สามารถส่งภาพเข้าไปในแชทได้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลรายละเอียดของ 2 ราชาไดโนเสาร์นี้กันก่อนละกันนะครับเรามาเริ่มจาก Ghartokus กันก่อนละกันนะครับโดยเจ้า Ghartokus เนี่ยเป็น creature นะครับที่มีค่า HP อยู่ที่ 7,500 แต้ม damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 600 damage เลยนะครับค่า stamina เนี่ยอยู่ที่ 70ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 25 นาทีนะครับน้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ 2250 ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 36 แล้วก็ในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ 45 ส่วนความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Ghartokus เนี่ยจะมีความสามารถ Charge Touch ความสามารถ Frosty ความสามารถ Block Frostbite 40% Block Bleed 35%นะครับ Injury Attack เนี่ยอยู่ที่ 8 แต้ม Pack Healer นะครับแล้วก็ยังมีความสามารถ Bleed Resistance เนี่ยอยู่ที่ 50%อีกด้วยนะครับส่วนทางด้านฝั่งของเจ้า Morthorax หรือว่า Spinosaurus นะครับจะมีค่า HP เนี่ยอยู่ที่ 8,400 แต้ม damage ในการโจมตีนะครับอยู่ที่ 300 ค่า Stamina เนี่ยอยู่ที่ 80 ระยะเวลาในการเจริญเติบโตจากร่าง baby สู่ร่าง elder เนี่ยอยู่ที่ 1 ชั่วโมงกับอีก 25 นาที น้ำหนักตัวนะครับอยู่ที่ 17,375 ปอนด์ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ 34 ในการวิ่งอยู่ที่ 45 นะครับส่วนความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของ Morthorax นะครับมีเยอะมากๆเลยมีความสามารถ Defensive Disease อยู่ที่ 4 แต้ม Bleed Attack 3.5 แต้ม Berserk นะครับ Block Injury 30% Block Poison 30% Agile Swimmer Bleed Resistance นะครับอยู่ที่ 40% Serrated Teeth Block Bleed 60% Defensive Poison อยู่ที่ 2 แต้ม Block Disease อยู่ที่ 60% แล้วก็ Wing Shredder นะครับอยู่ที่ 1 แต้มนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยเจ้า Morthorax นะครับจะมีค่า HP ที่มากกว่าเจ้า Ghartokus หรือว่าเจ้า T-Rex นะครับแต่ว่าจะมี damage แล้วก็น้ำหนักตัวที่น้อยกว่าเจ้า Ghartokus เยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเจ้า Morthorax นะครับหรือว่าเจ้าสไปโนซอรัสเนี่ยไปต่อสู้กับเจ้า Ghartokus หรือว่าเจ้า T-Rex แห่งโซนาเรียกันเลยดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเรานะครับจะมาดูกันว่าประวัติมันจะซ้ำรอยจากในหนัง Jurassic Park part ที่ 3 หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันครับ